ส่อง 10 กลุ่มธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วง ประจำปี 2565 กลุ่มธุรกิจดาวรุ่ง อันดับที่ 1 ธุรกิจการแพทย์ความงาม และธุรกิจอีคอมเมิร์ซ อันดับที่ 2 ธุรกิจแพลตฟอร์ม อันดับที่ 3 ธุรกิจโลจิสติกส์ ธุรกิจด้านฟินเทค และธุรกิจประกัน อันดับที่ 4 ธุรกิจเวชภัณฑ์ ธุรกิจเครื่องมือแพทย์ อันดับที่ 5 ธุรกิจอาหารเสริม ธุรกิจขายตรง อันดับที่ 6 ธุรกิจแปรรูปยาง ธุรกิจอาหารสำเร็จรูป อันดับที่ 7 ธุรกิจจัดทำคอนเทนต์ ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์ อันดับที่ 8 ธุรกิจบรรจุภัณฑ์ ธุรกิจโมเดิร์นเทรด อันดับที่ 9 ธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์และชิ้นส่วน อันดับที่ 10 ธุรกิจบันเทิง ธุรกิจก่อสร้าง ธุรกิจท่องเที่ยว 10 อันดับดาวร่วง อันดับที่ 1 ธุรกิจผลิตโทรศัพท์พื้นฐานและเครื่องโทรสาร อันดับที่ 2 ธุรกิจฟอกย้อม ธุรกิจหัตถกรรมราคาถูก อันดับที่ 3 ธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ ธุรกิจรับส่งสื่อสิ่งพิมพ์ตามบ้าน อันดับที่ 4 ธุรกิจโรงพิมพ์ ธุรกิจคนกลาง อันดับที่ 5 ธุรกิจผลิตและขายต้นไม้ดอกไม้ประดิษฐ์ ธุรกิจเสื้อผ้าสำเร็จรูปไร้ฝีมือ อันดับที่ 6 ธุรกิจเครื่องปั้นดินเผา อันดับที่ 7 ธุรกิจร้านถ่ายรูป อันดับที่ 8 ธุรกิจนำเที่ยวในประเทศ อันดับที่ 9 ธุรกิจของเล่นเด็ก และอันดับที่ 10 ธุรกิจคอลเซ็นเตอร์ ข้อมูลมาจากหอการค้าไทย ณ วันที่ 16 ธันวาคม 2564